อันนี้เราจะให้ได้หนึ่งกระสอบอันนี้นะคะ
ให้น่ารัก
เราก็เจอหน่อไม้แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเอาหน่อไม้หกค่ะ มาจากไปแบบนี้นะคะ หน่อไม้หก
สีชมพู
โอ
ว้าว
้ใหญ่มากเลยนะครับ
โอ้โห
ยังไม่หมดนะครับดูดูดูยังอีกหน่อนึงนะครับใหญ่กว่านี้นะครับหน่อนี้
ยังมีอีกใช่ไหม
เป็น ใช่เดี๋ยวให้ดูนะครับ หน่อลึกลัดนะครับตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่นะครับนี่
โอ้โห
นี่ถ้าไม่ดูดีๆก็ไม่เห็นนะครับหน่อนี้
ใช่ว้าวหน่อไม้สวยๆค่ะทุกคนโอ
มากนะครับใหญ่ก้ว่านั้นนะครับดู
ดู ใช่หน่อไม้ใหญ่จริงอ่ะใหญ่มากอันนี้จะเป็นหน่อที่สองนะคะเดี๋ยว
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนก็มาทำอะไรคะ
มาหาหน่อไม้นะคะ ที่มาหาหน่อไม้ก็คือจะเป็นหน่อไม้หงนะคะ เพื่อที่จะเอาไปดองไว้
ใช่ค่ะ เราไม่ได้เอาไปขายนะคะอันนี้
ใช่ไว้กินหน้าหนาวหรือว่า กินสิ้นปีอย่างนี้ก็ได้นะคะ
<laughs> นั่นนะไม่ใช่เราเก็บไว้กี่ปีหน้าตอนที่ไม่มีหน่อไม้แล้ว
ก็ถ้าดองสุกได้แล้วก็กินได้แล้วไง
ใช่ก็กินได้อยู่
อืม
อันนี้เราจะให้ได้หนึ่งกระสอบอันนี้นะคะ
ให้นาราแบกหนึ่งกระสอบอันนี้
ให้ให้นำไปคนแบกค่ะ เพราะว่าได้ผ้ามาหลายวันแล้วไม่ได้เข้าป่ามานานนะคะ
จะรอดูนะคะว่าถ้าได้เต็มกระสอบเนี่ยใครจะเป็นคนแบกขึ้นไป แค่ครึ่งกระสอบก็จะแบกไม่ไหวแล้วถนนก็ชันอีกดูสิ
ใช่หน่อไม้นี่หนานะคะ ใช่ช่วงนี้นะผมแบบตอนที่เรามาคือตอนเอ้ยถนนลึกมาก
ลื่นมาก
ลื่นมาก ใช่
โอเค
อันนี้ตอนนี้เราก็เจอหน่อไม้แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเอาหน่อไม้หกค่ะ มาจากไปแบบนี้นะคะ หน่อไม้หก
สีชมพูพูแล้วก็
ใช่ อันนี้ปูดู
อันนี้โตแล้วนะ
โมเยอะมาก น่าจะหวานนะคะ อันนี้เอาไป
มา
เออ
ในการเอาหน่อไม้ของนารานะคะ
อันนี้ ไปเต้าเกใส่กระดูกหมูว่าอร่อยนะ แต่เราจะเอาแช่ไว้ค่ะคือ เดือดคืนนะคะ ได้ สวยมาก เราจะโปะไปเลยเนาะ
ใช่ปอกไปเลย เพราะว่าถ้าเอาเปลือกมันหนักไง ขนาดไม่เอาเปลือกยังหนักเลย
วันนี้ให้สาวๆนะคะเป็นคนเปิดคลิปแล้วก็พาดูวิธีการหาหน่อไม้นะคะอันนี้จะเป็นหน่อไม้หอมหน่อไม้หอมเนี่ยมันจะมีความหอมนะคะ
โอ้หน่อไม้สวยมาก
โอ้ตัว
เราจะ เราจะไม่เอาข้าวบัวนะคะ เพราะว่าข้าวบัวนี่ไม่มีอะไรกิน นี่ ได้แล้วหนึ่งอานะคะ
หนึ่งนอ
เออใช่หนึ่งนอ <laughs> นี่มันจะไปใช้แบบนี้เลยข้างนี้ก็
อันนี้ยังไม่แก่ใช่ไหมแก่หรือเปล่าข้างล่างอ่ะ
ยายอันนี้เราต้องตัดที่นะคะ เพราะว่าเราจะเอาแค่เอาที่มันนุ่มๆ
เฮลซึง หอมมากเลยยังไม่ทำไปต้มก็หอมหน่อไม้
ใช่ นี่ ได้แล้วค่ะหนึ่งอ่าง ไป เดี๋ยวเราไปกา เอ้ย เราไปหากาต่อใช่
ไปหากันอีก อ่ะ
อืม
กระสอบก็คือโห ใครจะแบกเนี่ยใหญ่ขนาดเอาหรอ
นั่นนะมูต้องไปโคเบะแล้วแหละ
เดี๋ยวไปไปหาข้างล่างก่อนนู้นอีกไหม
จริงๆอุ่นไหม อะไร
อันนี้มันเละอยู่
อันนี้มันยาเล็ดอยู่เดี๋ยวให้มันโตก่อนเดี๋ยวมันจะไม่มีไผ่ให้เรามาหาปีหน้าอีก ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ยุงมาก็จะค่อนข้างเยอะเนอะเราก็ต้องทายากันอยู่ดีๆนะคะ
ที่นุกอะที่แจ๊อะ
ตามวิถีชีวิตสาวๆค่ะวันนี้
no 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 ฮะ
อ๋อน้องชายบอกว่าเจอฝั่งนู้นเดี๋ยวเราลงไปแล้วก็เอาขึ้นไปฝั่งนู้นก็ได้
ไปทางไหนอะ
ปกติแล้วที่นี่คือมันจะมีเอ่อเห็ดโคนเนี่ยออกเยอะมากนะคะ ทุกปีแต่ปีนี้นี่ก็คือยากขึ้นเยอะก็เลยไม่ไม่มีนะคะข้างล่างก็จะเป็นถนน
มาเลย
เนี่ยเราก็หลบไปอย่างนี้นะคะ ระวังนะ
เนี่ย
มันจะแบบลื่นๆนิดนึง ข้างล่างก็คือหน่อไม้โหงเท่านั้นเลยนะคะนู่นข้างล่างนู่นตรงนู้นนะคะ ไปอันนี้ได้เลย ไปหาได้เลยนะคะ
อุปญญาสาลี โอ้ยอีกหลายสิว่าละ อ่าเราค่อยๆลงต้องไปดูนะ
ไป นางเอกใหม่สลับหน้าที่กันดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าอยากเห็น น้องนารา น้องนามูเข้ากล้องนะคะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะสละการละลาก็จะได้เห็น เยอะขึ้นนะคะ
นี่อันนี้ก็กินได้นะคะ เป็นผลไม้ป่าค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผลไม้สิ มันเป็นต้น อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละใช่ไหม
อิสุโคโต
เออมันเป็นพืช
เป็นพืชกินได้
เป็นพืชที่กินได้ มันจะแบบเปรี้ยวๆใช่ไหม
ใช่ อ่า
มันลื่นมาก
ดันเลย
อร่อย
<laughs> ระวังนะ
เฮ้
มีดอะ
มีอามาติโวคือเชีย
อันตรายอันตรายต้องคือแบบ
โอ้ยดูพี่
เย็นๆนิดนึงไม่จะเย็นๆ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ แหะค่ะ
เจอหน่อไม้แบบไหน
ใช่มากใช่เหรออันนี้ใช่เหรออันนี้
ใช่หนูไม่หก
อันนี้ก็ใช่อยู่แต่ว่าหน่อไม้มันยังเละอ่ะ
หน่อไม้หงเหรอ โอ้โหดูอันนี้สีไปสีม่วงเลย
โอเค
ใช่นะไปสิมัวแต่นี่
อันนี้ใหญ่แล้ว
แต่เละๆไปเนาะ
มันยังเละ
ใช่
ใช่
อันนี้เอาไปได้อยู่
เนี่ยสกาย
ตัวละ
โอ้โอ้ติ๊กโตน่าจะมา
เจสเอฟอ่ะ
伊没有吃的比较
อืม
贵说。
เนี่ย
ที่มามาเสร็จเนาะ
ไม่อยู่จีชีฮีเลยเลยนะ
อันนั้นมันอันนี้ไป
嗯。
ยาวไปเนาะ
ใช่
嗯。这波我们不会，我不感觉发，那是开家就会在对带嘞，就弄八门就没了，就我是不有嘞。
你现在不不行。我你来啊，我你来个，这老师我去。啊，那我我到，
เราก็เจอหน่อไม้ที่เราตา
สนุกสนุกอ่ะ
我到，
มหาแล้วนะคะทุกคนหน่อไม้
อืมสนุก
我处理就就管理什么？
คือกอนี้เนี่ย เยอะมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให
มาไปแล้วไปแล้ว
้ น้องชัยกับน้องนาลานะคะเดี๋ยวขูดเอออันนี้ออกมาเนาะก็เดี๋ยวให้
ไปไปไป ไป
เอาออกมานะคะเพื่อที่เราจะได้เอากลับบ้านกัน
ไปไป
แต่การเอามันก็จะค่อนข้างที่ยากอยู่นะหน่อไม้มันอยู่ในอันเนี้ย มันอยู่ในข้างในบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้หน่อสวยๆเลยค่ะ
อันนี้หน่อไม่เหมือนกันทำไมอันนี้
อ่ะ อืม มันจะเริ่มแก่แล้วไงมันก็เลยสีมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
อุ้ย โอ้โหใจเย็นๆคนให้กำลังใจ เดี๋ยวเขาจะตื่นเต้นเดี๋ยวหาผิดทางหน่อไม้
อ๋อ
ได้อยู่
ใช่ได้อยู่ได้อยู่
หน่อไม้ยังไม่เสีย
อันนี้แก่แล้วมั้ง
ไม่แก่ได้อยู่เดี๋ยวเอา
สีเขียว
ข้างล่างหน่อยนิดนึง
อ่ะ ก็รู้เหรอ
โอ้ได้มาเสียแล้วเหรอ
อ่ะ ใช่เน่าแล้ว
งั้นก็เอาแค่นี้
แล้วเดี๋ยวให้ใช้เอ้น้องใช้จะขวงมาเอ้จะเอาหาดออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
อยู่ด้านในนู่นน่ะยัน
อยู่ด้านในนี่มาอันนี้เนาะมาเอาหญ้าค่ะ
อันนี้ปอกเปลือกไปมาจะได้ง่ายต่อที่เราจะอันนี้นะคะเนาะจะแบกง่าย
哎，头我个路土去去把都吃嘛没大家都来，希望侬谁嘛来我弄土呢，เข้ามา 大概。
โอ้เจ้า
หนออันนี้แม่เนาะ
หน่อไม้เน่าอ่ะเนาะ
ใช่ปีนี้
เยอะมากเลย
แถวฝั่งนี้เนี่ยจะมีหน่อไม้อ่าที่มันเน่ามันค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็นแถวบ้านพี่เสานี่หน่อไม้คือแบบกินไม่หมดอ่ะหน่อไม้เยอะมาก
แต่มันไกลเนาะถ้าเราขึ้น
ใช่มันไกลหน่อย
ไกลแถวนั้นอ่ะ จากนี่
วันนี้ก็เลยมาหาแถวแถวบ้านก่อนว่าพอจะมีให้เราหาหรือเปล่านะคะก็มีหลายหลายคนเลยเนาะที่เขามาหากันมันก็เลย อ่าได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
สามหน่อ กี่กองสามหน่อแล้ว พอละ
วันนี้เราจะได้สองอย่างเลยนะคะ จะได้หน่อไม้ซากับหน่อไม้หกค่ะ หน่อไม้ซากับหน่อไม้หกเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างอยู่นะคะ หน่อไม้หกคือเหมือนที่น้องฝนบอกค่ะ มันจะมีความหอมมากทุกคน หน่อนี้กำลังสวยเลยนะคะ
กำลังออกมาใหม่ๆด้วยนะครับนี่
ใช่หน่อกะลาโตเลย อันนี้เนี่ยเขามาหากันเยอะมากเลยหน่อไม้หกเพราะว่าเขาหาไปขาย
นี่ โอ
ว้าว
้ใหญ่มากเลยนะครับ
โอ้โห
ยังไม่หมดนะครับดูดูดูยังอีกหน่อนึงนะครับใหญ่กว่านี้นะครับหน่อนี้
ยังมีอีกใช่ไหม
แป๊บนึง ใช่เดี๋ยวให้ดูนะครับ หนอลึกลัดนะครับตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่นะครับนี่
โอ้โห
นี่ถ้าไม่ดูดีๆก็ไม่เห็นนะครับหน่อยนี่
ใช่ว้าวหน่อไม้สวยๆค่ะทุกคน อันนี้สวยจริงอันนี้สามสี่หน่อก็คือพอแล้วนะคะ แบบถ้าเราได้แบบใหญ่ๆแบบเนี้ย เดี๋ยวให้น้องแชร์
ขายดีมากเลยนะครับตอนนี้กิโลละหกบาทขึ้นนะครับมันนี่
หกบาทขึ้นแล้วเหรอพี่ชัยบอกสี่บาท
ใช่
แสดงว่าราคามาขึ้น
เห็น
ว้าวอันนี้หน่อใหญ่อ่ะ
โอ้โหหน่อนี่น่าจะมีกิโลนึงนะครับหนึ่งกิโล
หน่อใหญ่เลยอ่ะคือดูเหมือนว่าแค่ เอ่อข้างบนมันไม่ใหญ่แต่ข้างล่างมันใหญ่นะคะ
ใช่ที่สวนกินเยอะได้กินเยอะก็คลานะครับวันนี้
กว่าจะเอาออกมาได้ก็ยากพอสมควรเลย
พอมาติอันนี้นะครับอันนี้
ใช่ วิหน่อนี่สวยอ่ะ คือแบบหน่อใหญ่มากเลย โอ้โหเอายากมากเลยอ่ะ
มัดอยู่ข้างในอ่ะ
หน่อไม้อันนี้ มันอยู่ในที่ลับนะคะ มันก็เลยเอายากนิดนึงแล้วบวกกับบวกด้วยมดคือแบบสุดๆอ่ะ ทับมดทัดยุงคือแบบเยอะมากคนที่หาใครหน่อไม้นะ ได้กิโลนี้โอ้โห
โอ้ นี่
ว้าว นอนใหญ่แท้ น่าจะเหมือนที่น้องชัยบอกเลยเรายกเรายกขึ้นดูหน่อยสิเนี่ยเดี๋ยว
นี่ เกือบถึงกิโลนะครับอันนี้ดู
โอ้โหดู
ใหญ่มากเลยครับใหญ่กว่านั้นนะครับดู
ใช่หน่อไม้ใหญ่จริงอ่ะ
นี่ ใหญ่มากเลยนะครับ
อันนี้แค่หน่อซอนหน่อ
ถ้า ได้ใหญ่กว่าได้ประมาณนี้นี่ถ้าสองสามหนูก็น่าจะพอแล้วนะครับเพราะมันเนื้อเยอะ
ใช่ค่ะหน่อไม้หงนี่เนื้อมันจะเยอะค่ะ
อ๋อ
โอ้โหอันนี้อันนี้เป็นรอยที่เขามาหานี่หรือเปล่า
โอ้
ใช่อ้นก็อ้นแล้วก็เขาก็มาหาแล้วนะหน่อไม้อ่ะ แล้วตอนที่เขามาหาน่าจะยังเล็กอยู่ก็เลย ไม่ได้เอาไปหมด ดูนู่น ใหญ่มากๆอ้าวรู้แต่อันนี้ใหญ่มาก
โอ้โห
ปุ๊บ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 
เลย
คุณหน่อสวยมากเลยเนาะ หน่อไม้ใหญ่ๆเท่านั้นเลยอ่ะ หน่อไม้คือแบบใหญ่มาก
ดู
อันนี้จะเป็นหน่อที่สองที่ เราเจอในวันนี้นะคะ ที่แบบ ใหญ่ๆแบบนี้เนาะ โห
โอ้
โหโห อันนี้เนี่ยได้เลยนะคะเนาะ ที่เราตามหาวันนี้ค่ะทุกคนแผ่นแผ่ หน่อใหญ่มาก อันนี้จะเป็นหน่อที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อแรกกัน เนี่ยมาเปรียบเทียบกัน
โอ้แต่อันนี้ใหญ่กว่าหรือเปล่ารถเท่ากันโอ้ตัว
อันนี้ ใหญ่เท่าเท่ากันเลยไหม
โอ้เท่ากัน
หน่อไม้ใหญ่จริง
นี่แล้วก็มีจิ๋วด้วย
เอาไปเลยคนละหน่อ ถ้าเจอแต่แบบนี้นี่แบบไม่ไหวนะเนี่ยเราลงดอยมามาไกลแล้วนะคะลงดอยมาตรงเนี้ยขึ้นดอยอ่ะ เหนื่อยวันนี้หอบแน่นอนลงนี่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็น
ต่อ
ตอน
ปัญหา
คือ
ขึ้นเนี่ยตอนลงนี่คือสบายสบายต่อสไลด์ลงไปก็ยังได้อะ
ใช่
ต่อคือไหน
สไลด์ลงไปเหมือนสไลเดอร์ตอนขึ้นนี่คือแบบ <sighs> พอพอก่อนพอก่อน
สุดๆแน่นอน
ตอนขึ้น
หลังจากที่เราหาหน่อไม้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องชายกับ ผู้สาวใหม่ของเราในวันนี้นะคะเขาจะมาปอกหน่อไม้กันนะคะ ปอกเป็นหรือเปล่า
ไปอยู่ค่ะค่อยๆฝึกไปนะคะ
เลือดจิ๊บจิ๊บอย่างนี้หาหน่อไม้หาเคยหาขายแล้วนะคะก็เลยความถนัดของน้องนาราของเราอยู่แล้วนะคะวันนี้
ใช่ สนุกมากเลยเวลาปอกเปลือกอย่างเนี้ย
เออนึกถือเตาแบดอะ
มัน เออใช่ตอนเอากลับไปอ่ะ
จะรับบาตร
แล้วดูทางกลับบ้านค่ะ
เออ
ด้านบน
อันนี้ไปดอยเนาะ
ชันมาก
ใช่เป็นดอยสูง
ก็เลยแบบ เอาแค่พอเอาพอแบะได้นะคะ สวยมากเลยค่ะเขา
เงียบสงบมากเลยนะคะวันนี้เนี่ย เอ่อเมื่อเช้านี้ก็คือฝนตกตอนแรกว่าจะไม่ได้มาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ฝนมันหยุดแล้วเราก็เลยมา
โอ้โหดูดู
ตกแค่ตอนเช้านะคะปอปอ
มาเธอไปยศดูซิดูหน่อไม้ที่มัน
หนักอยู่นะ
อันนี้เสร็จแล้วอะ
ใช่ใหญ่มากเลยอะ
อู้น้ำหนักยังเยอะอยู่เลยอ่ะ แต่ใหญ่เหมือนเดิม ดูสิใหญ่แค่ไหนอ่ะ
เท่าใหญ่กว่าหัวเธออะ
อาโล
จริงอันนี้ใหญ่กว่าหัวเธอ
ใช่ ถ้าได้ประมาณแบบนี้สักสิบหนอก็น่าจะต้องกลับแล้วเพราะว่าแบกไม่ไหวนะคะไม่ใช่อะไรหรอก
เออใช่
ดู สองหน่อก็หนักขนาดนี้ทุกคน ถ้าสิบหน่อจะขนาดไหน
อ่าเดี๋ยวให้นาราปอกให้เสร็จอันนี้ แล้วก็ใส่กระสอบไปเลยน้ำมันจะขอเธอ
โอกาสเอาไปได้อยู่
อันนี้คือเรามาหาเพื่อที่จะเอาไปดองนะคะเหมือนที่
ทำเป็นหน่อไม้
น้องน้องบอกจะได้กินปีหน้า ปีนี้ก็ หมดแล้วถ้าเราไม่มาหาช่วงนี้ก็คือมันก็ไม่มีแล้วเหมือนกันเนาะ
หมดฤดู หน่อไม้แล้ว
ใช่
ต้องรอปีหน้าอีก
อันนี้ไม่รู้ว่าใครมาขุดรอยไว้แบบ
สุดยอด
ไม่รู้ว่าได้ได้ตัวหรือเปล่านะหนอไอ้อะไรได้ตัวอ้นอ่ะ
ตัวโดน
น่าจะ
น่าจะได้ตัวแล้วมั้งเนาะ
ใช่หรอไม่
นี่ไงกระห่อเนี่ย
เขาขู่อัน
มันมันขูบเขาขูบเป็นวงกลมเลยอ่ะ
อ๋อเขาขุดแล้วก็น่าจะปิดไว้อะแล้วเขาขุดหน่อไม้ก็ไม่รู้
ไม่ใช่เขาขู่
ไม่ใช่
อ๋อ
เออ
ตัวโอนั่นแหละถ้าไม่ใช่โอนี่มันไม่ได้อยู่ในกอไผ่ไง พอได้เรียเนี่ย ไหน
นี่สองหน่อใหญ่ๆเข้าไปนี่คือได้เลย
กระสอบจัดเตนะคะ
กระสอบเต็มอะไรกระสอบยังไม่ถือขึ้นก้นเลย
ใช่แล้ว บอกจะทำได้เน่ติเลย
เดี๋ยวเราค่อยโต๊ะเดี๋ยวเราค่อยไปร้านใหม่
เออนี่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 จูกับติ้นเนาะจะลืมเนี่ย
เออใช่
เลยอ๋อ
ออกไปให้หมดเลยนะมาหายา
เป็นเลยเลย ใช่แล้ว
คิดว่าหาหน่อไม้ยากแล้วทาลงไปของเราก็ยากไม่ต่างกันเลยนะคะข้างล่างมีน้ำตกด้วยทุกคนเดี๋ยวจะได้ไปดูสามผาบรรยากาศข้างล่างด้วยที่มันมีน้ำตกนะคะ
ค่อยๆต้นค่อยๆเดินลงมานะคะ
พอค่อยต้น
<laughs>
พอค่อยต้นคืออะไร
ไม่ต้องเดินนะเรากิ้งลงไปเลย
นั่นล่ะ
ฮะ
เห็นต้นไม้แล้วนึกถึงอะไรไหม
ต้น
ไม่ต้นกล้วย
ต้อง อ๋อ <laughs> นึกถึง
กิ้งลงไปเลย
อันเนี้ยที่เขาวิ่งไปแล้วก็
เป็นคอนเทนต์นะคะที่เขาเล่นกัน
ใช่ใช่ ที่ว่าเขา
เอาจะช่วยกัน ขูดหน่อไม้แบกหน่อไม้ไม่ไหว สองคน สองคนสองหน่อเองนะข้างในอ่ะหน่อใหญ่ๆอ่ะ <laughs> ยังไม่ไหวเลยน้ำห้วยธรรมชาติมากข้างล่าง ไม่แน่ใจ อันนี้มีหรือเปล่า โอ้โหน้ำห้วยแบบนี้มากเลยอ่ะ ค่อยๆลงนะมันลื่นอ่ะ
เจอนี่นะคะน้ำห้วยนาลาก็จะแวะดื่มน้ำเพราะว่าหิวน้ำไม่ไหวแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่พี่ๆหลายคนสงสัยว่าบนดอยเนี่ยเขาใช้น้ำอะไรเนาะที่บ้านอ่ะใช้น้ำอะไรในการอาบน้ำหรือดื่มนะคะนี่เลยดูด้านบนนู้นค่ะที่เขากั้นไว้เนาะเขาจะต่อน้ำท่อเนี่ยท่อน้ำที่เป็นสีฟ้าๆเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยต่อลงไปจนถึงหมู่บ้านเนาะในหมู่บ้านแล้วก็แบ่งกันใช้ไปแต่ละบ้านเงี้ย แยกย้ายกันไปแล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาใช้แบบ อะไรสูบน้ำจากใต้ดินมีสองแบบนะคะแบบนึงก็คือใช้น้ำจากธรรมชาติเลยอีกแบบก็คือสูบน้ำอ่ะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ จริง อืมอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำที่มาจากภูเขาเนาะ
ใช
หลายค่นก็ถามอยู่ว่าเออบนดอยน้ำมาจากไหนอะไรอย่างนี้นะคะก็มาจาก
อืมกินน้ำใช้น้ำ
น้ำห้วยอะไรอย่างนี้แหละค่ะ นู่นอยู่คนนึงไปแล้วฝั่งนู่นไม่รอจ้ะ
โอ้ น่าเห็นหนอนหนึ่ง
ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
ใหญ่กว่าของเธอไหม <laughs> ใหญ่กว่าของเธอที่เอามาเมื่อกี้หรือเปล่า
อะไรอยู่เนี่ย
ก็ใหญ่กว่าของเธอเมื่อกี้ที่แบกมาหรือเปล่าไงมันจะอันนี้ได้หรือเปล่าอันนี้น้ำสะอาดมากเลยนะคะ
ใช่กินน้ำอย่างนี้เลยนะดู
ถ้าแบบอะไรนะ เมื่อกี้เอาเข้าลงมาด้วยนี่มากินข้างล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ
โอ้ได้อร่อยเลย
ใช่
กินข้าวในป่าเนี่ย ต่อให้มีแค่พริกเกลือแค่เนี้ยไม่มีอะไรอ่ะมันก็อร่อยมาก แล้วก็ตักผ้าไปกินที่บ้านนะคะ ต่อให้มีกับข้าวเยอะแค่ไหนก็กินไม่อร่อย
จริง
แต่ในป่านี่คือไม่ต้องมีอะไรอ่ะ แค่พริกเกลือจิ้มข้าวกินก็ยังกินอร่อยอ่ะ
หลังจากที่เราทะลุทะเลไปหาหน่อโมหน่อไม้มานะคะ นี่ก็คือจะเป็นหน่อไม้ที่เราได้นะคะ เราก็จะปอกเปลือกเอาเนื้อข้างในกลับอย่างเดียวนะคะ อาที่แข็งๆเนี่ยเราไม่เอาเนาะ ปเสื้อย่าอย่าห้ากับแบบเปี้ยนหน่อไม้
อืม
เดี๋ยวจะใส่กระสอบเลยแล้วก็จะเอากลับกันนะคะ เอากลับบ้านจ้า วันนี้เดี๋ยวช่วยๆกันนะคะ สามคน โอ้โห น้ำที่นี่เย็นสบายมากเลยอ่ะ เป็นน้ำห้วยที่น้ำแบบใสมาก
ดูแม่
ค่ะ
เอา
มาแล้ว你我红色了，我我那会咖啡厅。
มาติกามาติกา
มา
หน่อไม้หน่อไม้ของเราวันนี้ก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะ เพราะว่าได้เยอะแล้วค่ะใช่
ครึ่งหนึ่งแล้วดู หนัก หนักแล้วนะ แต่ใส่ได้อีกสองสามหน่อ
นี่ไงได้เยอะแล้วนะคะ ดูก้อย
เกือบน่าจะได้แบบประมาณยี่สิบโลนี่น่าจะได้แล้วนะยี่สิบสามสิบโลอ่ะ
น่าจะได้แล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวพวกเราก็จะช่วยกันแบกกลับบ้านนะค
แบกกลับบ้าน
ใช
ะ วันนี้ก็น่าจะพอแล้วทุกคน
่อ๋ออ๋อผักผัก
เดี๋ยวเจอกันที่บ้านไปดูวิธีการดองของพวกเราว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อย่าลืม ใช่อันนี้ผักที่จะเอากลับบ้าน ได้อยู่
แล้วแล้วพวกเราก็กลับมาถือที่บ้านแล้วนะคะ หน่อไม้ที่เราได้มาก็คือจะประมาณนี้เลยนะคะเนาะหน่อไม้สำหรับดองเนี่ยเราจะไม่ให้มันเป็นรูออกมานะคะทุกคน เราจะไม่ให้มันมีรูตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา นี่เลยค่ะ
จะให้พอคำนะคะ นี่
ใช่สับให้ละเอียดเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ในขวดนะคะ
ใช่
เราก็ได้หน่อไม้ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะผสมเกลือนิดนึงค่ะ เพื่อที่เราจะเอามาดอใส่ขวดนะคะ เก็บไว้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ หน่อไม้อันนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นหน่อไม้ดองนะคะ ที่เราดองใส่ขวดไว้แบบนี้กินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ พี่ๆเดี๋ยวเราจะกินกับปีหน้าเลย ไม่แน่ใจอาจจะไม่ถึงปีหน้าปีนี้ก็อาจจะหมดนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ดองเนี่ยไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ก็ได้ พอประมาณนี้นะคะเนาะก็กินได้หลายมื้อเลยนะคะ หรือว่าพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากลองชิมก็ถ้ามาทานอ่านี่ได้เลยนะคะเนาะทำเบอร์หรือว่าทางเพจของน้องฝนได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลาไปด้วยบรรยากาศดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย